แล้วเอาแล้ว
ไปเดี๋ยวกูสอน start game
เว้ย
โอเคคือตอนเนี้ย
อืม
เราก็ต้องไปหาของเว้ย ซึ่งแต่แรกมันไม่มีอะไรมากหรอกจริงๆใช่
เหรอ ยังไงวะ
ยังเหลือของ
เดี๋ยวพันร้อยห้าสิบสาม ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
ว้าว
อะไรอ่ะ
เวนมอบ
แหม่ ไม่กลัวเหรอ
เฮ้ย ได้ fuck you
ไม่รู้จะทำอะไรเลย
เวียน
ยังไม่รู้ว่ากูตายอ่ะ
เฮ้ยมึงไอ้ฟุกไอ้ฟุกไปลากเออฟุกลากโอเค
แอม
ตามมาตามมาตามมาถ้าถ้าถ้ามีเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสั่งถอย ถอยถอยฟุกเอาของไปด้วยถอยถอยถอย
กูตายกูตายกูตาย มัน the baby the baby เอาบ้า อยู่ผิว ชื่อหน้าพอ ก็มันไปทางมึงแล้ว
กูอ่านขำอยู่มึงเยี่ยนี้ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว มีของปะ มีผีไอ้สัตว์
มี ยิ่งกว่าของ อุ้ย
โอ้โหเฮ้ยตัวเหี้ยเฮ้ยฟุกยา แล้วทำไมเป็นกู
อย่าทำเพื่อนกู
ฟุกช่วยยกตีแม่งเลย ช่วยฟุกมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาดิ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 
ไอวินไอวินช่วยหน่อยไอวิน
ไม่ซัก
มาช่วยยกตีแม่งเลย อย่าอยู่ไกลกูอย่าอยู่ไกลกูกูมันตัวอันตราย ฟุกลองอยู่ไกลๆดิฟุกมันจะมีของให้อ่ะ เออมันจะมีของให้อ่ะใช่ใช่ใช่ มึงลองมึงต้องมึงต้องเออต้องกระทืบด้วยต้องกระทืบด้วยเออต้องกระทืบด้วยเออเออ
โอ้ยหยิบยากกูขอโทษ
เฮ้ยพงมา
สู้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 รอยเฮียอะไรอะสู้
ไหน
ไอ้เอิร์ธ
พวกมึงพวกมึงเตรียมตัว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 
ใครจะเตรียมเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยว
เอามา
ส่งแล้ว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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วคนละไม้คนละมือ ยกขึ้นขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลง ไอ้เหี้ยมันไม่ตายเลย โอเค
วางตั้งได้ไหม
ได้
โอเค อ่ะ
โอเคเราไปฟาร์มอย่างอื่นต่อ
ไป จบ ติ๊กเกอร์ติ๊กโก
ทุกคนวินไม่วินมามามาไปฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามัน วินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนใจเย็นลูกลูกใจเย็น
กูตื่นนี่อยู่ แอะ
Yes เก อู้เลยว้า มีใครอยากได้ปืนอยากสลบป่ะกูยิงได้ละกูคอมพลีทละ
ไอเอิร์ธไงมันยิงแม่นกว่ากูอีก
อ่าไปเออ
โอ้ยเฮียมันมีแต่ของใหญ่อะพวก
เฮ้ย ข้างหน้าเอ๋เอ๋
เดี๋ยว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  เอ้ยอย่าเพิ่งเอิร์ธ มาส
ไม่ไม่
มาสลบป่ะมาสลบป่ะมาสลบป่ะ
ไม่ไม่ สลบสลบสลบพวกมึงไอเอ๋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 เกากะเร็ว
เอ้ยเอ้ยวินวินกดกดยิงหน่อยกดยิงหน่อย
เร็ว
คนไงอะ
เรือเรือ
ไอ้เฮียปืนแม่งแรงอ่ะอุ้ยเฮียอะไรอ่ะ
เราเรางั้นงั้นเรารวมของไว้ห้องนี้ปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงกูลากของหนีก่อนกูลากของหนีแม่งก่อน
เฮ้ยมันเอาหนึ่งหมื่นโยนเล่น
เดี๋ยว ไอ้สัตว์
อ่าไอเด็กขี้
แม่งเหี้ยลากเออเอาเอามาโยนลงเหวเอามาโยนลงเหววินเอามาโยนลงเหว วินถือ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 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เด็กเหี้ยนี่มัน
มาวะ
อ้าวยกตีเลย ไอเด็กเหี้ยเก็บหมดว่ะ
ใครเลี้ยงมันมาเอาไว้
ใครเลี้ยงมึงมา ใครเลี้ยงมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปเยี่ยมพ่อมึงมาดิ
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยมันหลุดคอมันได้ไงเนี่ย
โอ้โห
ไม่แต่กล่อง กล่องมันนะมึงเห็นลูกศรเปล่าถ้ามันไม่เปลี่ยนทิศก็คือไม่เป็นไรเว้ย
เออ ถ้ามันไม่เป็นแนวนอนใช่ไหมโอเค
ขอแค่มันยังเงยขึ้นก็พอ ถ้ามันเปลี่ยนแนวเมื่อไหร่อะตอนนั้นแหละ
ความชิบหายจะบังเกิดทันทีใช่ไหม
ขอให้โชคดี เฮ้ยมันไป โอ้โหเดินออกมาก่อน ไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะ เดินมาแม่งป่าทิ้ง ฉีกกะไม่ให้ขายเลยอ่ะ เหี้ย
ไอ้เหี้ยจำฝังใจวะแม่ง <laughs> จำฝัง